เดี๋ยวต้องเบิ่งแบบมันก่อน ก็ได้สิเป็นหยังให้ออกมานอกวางตีนตรงนี้ก็ได้
ตัวทางในกว้างกว่า
อ่าทางในบ่อนอยู่บ่อนนอนแล้วก็บ่อนไว้เครื่องเราให้มันกว้างกว่าข้างนอก
คันว่าสิเอาซ้ำนี่หั่น
เป็นแนวใด
มันบ่กว้าง
แล้วแล้วทางในนะความหมายของเราคือแบบเราอยากได้ทางในนะกว้างกว่าทางนอกทางนอกมันหอมลง
มันแคบ
จะขยายออกมาอีก แม่นบ่ไอ้เกิ่ง
แม่
อ่า
ก็ได้สิเป็นหยัง
ข้างนอกนะเอาห้องกว้างนะเอาสองเมตร
ก็ได้ อ่า
อยู่ในนะเอาสามเมตร
อ่า
มันว่าก็บ่เป็นเลยเอา
อัน
มันว่าบ่เป็นดีจังหวะคือ
ก็หัว
ข้างนอกห้องห้องกว้างนะเอาสองเมตร ว้ายมาซอกูอีกแล้ว โอ้แห่งแดดนี่
ขึ้นได้อีบ่ไอ้เกิ่ง
สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางแพงเบิดสุขุสุคนเด้อเบิดสมองสุบอน พอๆช่อง YouTube บ่าวลาวพาเพลินคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนนี้ก็อยู่ที่บ้านนางลอยนั่นแหละพี่น้องเอ้ยบ่ได้ไปทางใดดอก คือติดตามนั่นแหละ ติดตาม การเคลื่อนไหวแล้วก็ความคืบหน้าเนาะของเฮือนนางนั่นแหละ ว่าสร้างเพิ่นปูแป้น แล้วแหละบ่เนาะ สิขึ้นโครงหลังคาแล้วบ่ เนาะ เอฟ ซี หลายคู่หลายคนก็ให้ความ อ่าสนอกสนใจและก็ให้คำคิดคำเห็นมาว่า คือบ่มุงก่อนเพิ่นว่า เนาะคือบ่มุงก่อนมันจั่งสิได้มีร่มมีหยังเพิ่นว่าเวลาเฮ็ด อ่า เวลาปูเวลาแอ้มหั้นนะ มุงแนวใดพี่น้องเอ้ย เนาะเอาอิหยังมามุง <laughs> สิเอาอิหยังมามุง งบซื้อสังกะสีก็ยังบ่มี หั้นน่ะเนาะ อ่านี่ให้สร้างเพิ่นขึ้นโครงแล้วก็สร้างเพิ่นสิวัดสิแทก เนาะว่าสิใช้สังกะสีจักแผ่น อืม สิ อ่าใส่โลซิ่งบ่หรือสังกะสีก็ ขึ้นกับผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเด้อพี่น้องเอ้ยก็ดีเนาะ ผู้ที่เพิ่น อ่าสิมีกำลังศรัทธาหั้นแหละ อ่าถ้าเพิ่นช่วยเหลือหลังคานี่นะแนวมุงเข้ามานี่คันเพิ่นสั่งว่าเอาอันนี้เด้อสังกะสีเด้อ เอาโลซิ่งเด้อนี่นี่ บ่าวลาวก็จัดให้ได้พี่น้องเอ้ยก็เพียงแต่ว่ามีงบเข้ามาเท่านั้นเนาะ อันนี้กราบเด้อพี่น้องเด้อเนาะขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ผู้หลักผู้ใหญ่เนาะ งบหลังคานี่ยังบ่มีได้พี่น้องเอ้ยเนาะแต่บ่ฮู้ว่า ทางบ่าวจ้อยนี่มีหรือยังเดี๋ยวบ่าวลาวก็ ยังบ่ได้ถามทางบ่าวจ้อยเพิ่นเนาะ มีบ่บ่าวจ้อย
บ่มี
ยังบ่มี
บ่จ้อยยังบ่มีเด้
ยังบ่มีเด้อพี่น้องเด้อแต่ก็ทางบ่าวลาวก็ยังบ่มีคือกัน และเราก็ยังบ่ได้ฮู้ ว่ามันสิใช้สังกะสีจักแผ่นและสิเบิดงบประมาณเท่าใดเนาะ ให้สร้างเพิ่นขึ้นโครงแล้วและก็ สร้างวัดแทกออกมา แล้วก็สิไปถามร้านบัดนี้ว่า สังกะสีแผ่นเท่าใด เนาะ ใส่จากแผ่นอิหยังประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อแต่ตอนนี้เขากำลังเฮ็ดกันอยู่เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องเอ้ยสำหรับข้อมูลการติดต่อเนาะสมทบทุน สร้างเฮือนนางร้อยเนาะขึ้นอยู่ในหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ไปฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวลาวหน่อยเด้อเนาะไปพี่น้อง ผู้ใดผู้สร้างมันกำลังขึ้น โครงเนาะ ขึ้นโครงแล้วบาดนี้ โอ้มันก็จะออกมาคือแบบอยู่ได้พี่น้องไอ้บาทนี่เนาะเป็นรูปเป็นร่างเลยได้บาทนี่ อืม อันนี้ เป็นหน้าของคนทางคือกันเลยครับกระตุกกระตอบเพิ่น
ว่ามื้ออื่นสิบ่ได้นั่นบ่นี่เนาะ มื้อนี้ก็แล้วล่ะว่าเฮ็ดอันนี้บ่
อันนี้สิเป็นทีมงานสร้างเพิ่นเนาะลูกลาวเมียลาวมาซอย พี่น้องเอ้ยไป บ่าวจ่อย
ไปไปไป
ไม่อันนี้บ่แม่นมันเหลือบ่อันนี้
บ่ได้ต่อว่าซะ นี่ แต่ว่าเฮ็ดสุพรรณ
ผู้พี่น้องเอ้ย เห็นบ่ มันเป็นทรงโมเดิร์นเลยได้พี่น้องเอ้ยทรงโมเดิร์นเลยได้ อิหยังอันนี้
กันได
โอ้
เฮ็ดบันไดให้
เห็นบันไดหายบ่
โดย อ้าวสบายดีสบายดี
โดยโดยสบายดี อืมกันไดเนาะ ฮ้อนอยู่บ่สร้าง
เจ็บหาย
จิบหายเลย ว้าย แล้วว่าสบายสบายก็ว่าที่ เย็นสบายเย็นสบายว่าที่ เย็นสบายเย็นสบายก็ว่าที่
ขึ้นไปหานขึ้นไปเหยียบมันก่อน ขึ้นไปเหยียบเพื่อนใหม่ก่อน เพราะว่านี่ขึ้นไปยังปูบ่แล้วเนาะมื้อนี้ปูแล้วเรียบร้อย ร้อยบ่ขึ้นมาบ่เนาะ
อย่าขึ้นไปเหยียบเพื่อนใหม่อีกเบิ่งเบิ่ง เบิ่งปูปลา
เบิดแล้วบ่
กบกะแหกค้างใส่นี่จนแห้ง
นาเลยเนาะ
น้ำเขาก็บ่ใส่ให้มันเนาะ
นาเลย
สร้างเมียสร้างลูก
ลูกสร้าง
ลูกสาวสร้าง
เงินบ่ต้องไปทางใด
เนี่ยพี่น้องเอ้ยเนาะเปิดปูแล้วนะ
อยู่นี่
อืม ปูแล้วแต่ว่านี่บ่นี่สร้าง
แล้วแต่ว่า
เออ
มื้อนี้ก็สิแล้วล่ะมงลังโคงหลังคานี่
โอ้แน่นหนาขนาดนี้เนาะ
ใช่ยี่แหละ
ฮะ
โคงหลังคาน่ะแล้วมื้อนี้ได้
แม่นบ่
แต่ว่าเงินซื้ออันสังกะสียังบ่พอ
โดยโดย โครงหลังคาแล้วแหละก็วัดแทกสังกะสีมาแล้วแหล้วเนาะ ไหลมาแล้วแหละ อืม คักพี่น้องเอ้ยคักคักคัก ห้องมันก็กว้างขวางดีได้
จะคือมันอยากเองบ่เนี่ย
ใส่ หยัง
เพราะว่ามันคือมัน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 เอ็นลงทางสูงมันเอียง
ว่าบ่
เออมันมีทาง เป็นรูปเป็นร่าง เป็นเฮือนเป็นซาน
บ่
บอกยังอีก
คันว่าสีอันนั้น เฮ็ดอยู่นี่มัน มันไกลโพดมันบ่มองนี่เนาะ
อีหยังเฮ็ดหยัง
นั่นเนาะเฮ็ดเขื่อน ในในรูปฮะ
ไฟ
เขื่อนคือในรูป
อะไรของมันวะ
คือแบบนะบ่
โดย
กี่โพดหรือเปล่า
เจ้าอยากให้มัน กว้างข้างในบ่
โดย
<coughs>
เอาคำนี้
มันสิได้บ่
พามันมาฮอดแล้วถึงเนาะ ไม่ฮอดบ่
ฮอดดี ตามแบบมันนะ เดี๋ยวต้องเบิ่งแบบมันก่อน ก็ได้สิเป็นหยังให้เอามานอกวางตีนตรงนี้ก็ได้
ตัวทางในกว้างกว่า
อ่าทางในบ่อนอยู่บ่อนนอนแล้วก็บ่อนไว้เครื่องเรา ให้มันกว้างกว่าข้างนอก
คันว่าสิเอามันซ้ำนี่หั่น
เป็นได้ใด
มันบ่กว้าง
ลาลาทางในนะความหมายของเราคือแบบเราอยากได้ทางในนะกว้างกว่าทางนอกทางนอกมันหอมลง
มันแคบ
จะขยายออกมาอีก แม่นบ่ไอ้เกิด
แม่
อ่า
ก็ได้สิเป็นหยัง
ข้างนอกนะเอาห้องควางนะเอาสองเมตร
ก็ได้ อ่า
อยู่ในนะเอาสามเมตร
อ่า
ว่าก็บ่เป็นนี่เอานะ
อัน
มันว่าบ่เป็นดีจังหวะคืออะไร
ก็ก็หัว
ข้างนอกข้างข้างขวางนะเอาสองเมตรก็พอ
มาไปได้
ว้ายมาซอกูอีกแล้ว โอ้แห่งแดดนี่
ขึ้นได้อยู่บ่ไอ้กึ่ง
อ่ะ
โอ
ไอ้เกิงคือบ่
ขึ้นได้อยู่บ่
้
ขึ้น
สุดยอดแล้วไอ้คือเอา
ได้
แต่เรียกว่าขึ้นบ่ได้
โอ้
ไอ้เพิ่น
คือมาเห็นยืนยืนแต่แงนเบิ่งอยู่เนาะถามแล้วยังบ่เคยเห็นขึ้น
ก่อน
ขึ้นกับลูกสาวเพิ่น
เดี๋ยวยายหัวนะออกนอกนะแม่ ข้ามสิตกใส่
ต้องเอา
แต่
ปัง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 
มันลาน
อืม เอาคุย
ลูกสาวเจ้าเนี่ยก็เฮ็ดเป็นบ่เฮือนนะ
โอ้ยเฮือนข่อยลูกสาวสองคนนั่นแหละจับซอย
อ๋อ
บ่มีผู้อื่นมาจับได้
อืม
ลูกสาวขึ้นน้ำเลย
อืม
แบบนี้นะผู้ชายบ่ต้องง้อผู้ชายแล้วสามีลูกสาวกัน
เออ บ่อยากให้เว้าเลยแล้ว
ตากเอามุดเลย
อย่าพาแม่ตอกตะปูไว้ก่อนโอ้ย
ส่งเงิน ขายดองสิแพงแท้แบบนี้
หัวเฮาได้ครึ่ง
โอ้ยไปนับยังไอ้เกิง
ตาพ่อ
เดี๋ยวยกไปอันจะไว้
ไอ้เกิงว่าได้ครึ่งหนึ่งซ้ำ
อ้าว
อืมเอ้ย
ลบแม่เกิงอ่าแปลงแปลงแปลง วัดชีวา
เอาเฮ็ดเนาะ
สาเหตุอีกแล้ว
บอกก็คือมุดเลยเฮ้ยสนุกกันเอ็นแล้วคนเนอะได้ กูก็มุดดิ อ่ะ
เอาเอาเอาไม่
โอ้ยเลือก แล้วก็ยามัน
แดดฮ้อนอีหลี
โอ้ยการตี ไอ้โคโค่มันระนะติดละเนงแล้วว่าหนูดึง
เอาหยังเอาผ้า
สิลงเลยนะ
บ่
เอาผ้าบ่หรือเอาหยัง
ละแนงว่าซั่น
ละเนงพูดเอาไม้ข้าวพูดดึงสิยัววะ
เออละแนงนะคือไปขาว
อ๋อ
ไม้ข้าว
พอละแนงทางนี้มึนตึ๊บ
ละแนงว่าผ้า
กันเอาไม้นี่เด้อไม้อันนั้นนี่
ขึ้น
จะได้ไหม
ลงก็จะได้ลงแล้ว
จะได้สิโดนลงได้ดิ
ลงแล้วนี่
เนาะ
ขอกินน้ำก่อน
ลงมา
อ้าว ว่าสิกินข้าวกินน้ำกินข้าวเที่ยงบ่
ก็เพียงแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว มันห้องอยู่
กินไว้ใช่ข้าวเที่ยง
ฮะ
ยังไม่ได้เที่ยงใช่ไหม
เออ
หมดทุกอย่าง
เคยกินแต่สิบเอ็ดโมง โอ้ยเยอะแล้ว เยอะสิบเอ็ดโมง
ถูแล้วเขาไม่ได้ชัน
ฮะ
ถูแล้ว
แต่ว่า
ได้แต่ว่าในพวก
อ่า วันนี้แล้วครับบริใส่น้ำมาเนาะปลาเนาะ ปลามันบ่คือกบเด้ มันบ่ใส่น้ำไว้ในคุกมันตาย บ่ได้ใส่น้ำเด้เพิ่นน่ะ
ขัดก็ช่าง
พักแล้ว
ฮอดนั้น
อย่าบอกว่าน้องร้อยใช่มัน
สังกะสีใส่
หนึ่งเขาในนี้
เบิดฮอด
นี่เขา เล่นนี่แหละ
ไปขึ้นไปนอนเล่นนะ
เบิดฮอดซาวแผ่น
สองผัวสองเมียสองผัวเมีย
เบิดฮอดสามสิบแผ่นบ่วะ
ขึ้นมานอนเล่นเฉย เจ้าผัวเมียนี่
บ่ไอ้งู
สามสิบปลาย
สามสิบปลายแผ่น
กะยาดอกข้าเจ้าบ่ถือกัน
ประมาณ
ถือเฮาเฮาถือเนาะ
อ๋อ แต่มันก็สิไปเปลืองอัน
อีกแบบ
พู้นแหละบัดแอ้มผู้บ่จักเนาะบัดนี้แป้น
แป้นน่ะมันสิมันสิเปลืองกว่าปูอยู่แล้ว
บ่ ตัวแอ้มนะ
อือ
แม่นน่าสิไปเปลืองตัวแอ้มพู้นแหละแป้นนี่ น่าสิพออยู่มั้งเพราะว่า
พอแล้วเขานั่นอ่านเขานั่นมาพอแห้ง
เพราะว่า บ่พอก็สิบ่พอหน่อยคันเหลือก็สิเหลือหน่อย
นี่อันแป้นปูเลยก็ยังเหลือบ่แม่นบ่
เหลือเหลือ
เหลือหลายแผ่นอยู่บ่สองถุง
เอาเบิดสิเหลือประมาณสิบแผ่นสิบปลายแผ่นนี่ล่ะ
อืม ที่มันเหลือเราก็ไม่เฮ็ดอย่างอื่นแบบนั้น ไม่ได้เฮ็ด
แน่นหนาเลย ใครกลัวหลังเก่าคนเด็ด
โอ้ยแดดเด้จะมาแดดก็แดดก็ได้
กอกน้ำนะมันสูบบ่ได้เฮิงหาใด
กองน้ำค่ะ
เอามาสูบได้ใช่บ่
แต่เช้านี่
มันก็สูบได้บัดนี้แล้วเมื่อวานก็สูบอยู่
พลอยมันรุดมั้ง
มันขึ้นมาได้ มันสูบน้ำมาออก
พอรุดให้ไปแล้วต้องเอาขึ้นมา แล้วก็เอาพลอยใส่
บางทีก็พลอยปีนบ่
ไม่ใช่เลย
เพราะว่าเมื่อวานนี่ก็สูบอยู่เพิ่งมาแล้วก็มื้อเช้านี่นะมื้อนี้
มันขึ้นก็ยากแล้วมันมีหลังคาแล้วบัดนี้ ตอกจากกะชีอีกแล้ว
ไง
มาสร้างก็มาเผาอยู่นี่เนาะเราจะให้นางลอยเกลือมาให้เบิ่งอีกกัน ว่าอาหารมามาเทให้ใส่ลูกได้ใส่ลูกนอนแล้วซะบ่
ยกที่คืน
อยู่เฮือนใช้ผัวจะ
พวก
มันนอนบ่
มันนอน
เมื่อคืนน่ะพากันขึ้นไปนอนอยู่ในเฮือนน่ะซะบ่
โดย
นอนอยู่หาเบิดคืน
นอนลิ้นนอนซื่อ
ขึ้นไปนอนก็ได้
เจ้าแล้วเขาบ่ถือเอาใส่ไม้ดู
ขึ้นคือบ้านเฮานี่
ลาวเทิงเขาบ่ถือ
คันคือบ้านเฮานี่ถือได้แบบว่าเฮือนยังบ่ขึ้นนี่บ่ให้นอน บ่ให้นอนต้องขึ้นก่อนต้องขึ้นไปนอนได้
แม่นบางบ่อนเขาก็ถือบางบ่อนเขาก็บ่ถือแหละแล้วแต่
ถือบ่คือกันเนาะ
ก็แล้วแต่เขาดอกอันนี้ก็ดี
ก็พวกกันแล้วแต่แบบว่าพวกพื้นว่าคือบ้านเฮาน่ะเขาถือกัน หานใส่เกิบบ่ถืออีเลยใส่ไม่ถือข้างแน่
ไอเอ็มให้ดุนได้
อืม
อืม
คนเขามาเฮิงอะไรมาเอ็น นะ
แต่เจ้ามา
มื้อเช้านี่บ่
แต่เจ้าไปพุ่นอยู่
อ๋อ
อ๋อ
วันพุ่น
คนแต่เมื่อวานนี่
โนข้อหนึ่งคน ก็บอกมา
คนก็ไป
แม่นุ่น
อ๋อ ผัว
อาดำอันนุ่นคอย
ผัวบ่ได้ซอยบ่
บ่เฮ็ดเวียกเด้
พวกคอยเฮ็ดเวียก
แบ่งกันหน้าที่กัน
แบ่งหน้าที่กัน
โดย คอยคนเจ็บอันนี้เจ็บหาอันนี้
อืม แบกไม้ไร
เจ็บท้องน้อย
เจ็บทางน้อย
เฮ็ดหนักหลายเนาะ
เออหนักเด้อ
เฮ็ดหนักหลายเจ็บท้องน้อย <coughs>
จะแบก จะแบกเทื่อละเส้นบ่
โทรเส้น
จักเที่ยวบาดนี้
สาม
สามเที่ยว
สามเที่ยวแต่ผ่องแล้ว
ก็ ก็ว่า อ๋อสามเที่ยวจนเช้าแล้ว พักไม่ดี
มันเจ้าแล้ว
อืมอันนั้นเขาทางไปไผ่เนาะ
เจ้าอีบ้าอีบ้า
เขาตัดถิ่มเลยมันบ่ทาง
เขาทางก็ไผ่
นี่เดียวค่ะ
บ้านนี้เมื่อยตลอด ลูกอยู่แค่เนาะ
เดี๋ยวเว้ย
อยู่เพื่อน
ชมพูคอย
สูบบ่ได้ไปอาบใส่บัดนี้นะ นั่น
มาจักเลยจักคือว่า มาวันนี้ก็ได้นี่หวย หวยแม่หมดนั่นเด้
แม่นไปอาบอยู่หั่นก่อน
น้ำนอง
น้ำนอง เจ้าเสื้อไปใส่มามาลาม
มันไก่
ฮะ
จะรอกัน เจ้าซื้อป่ะ
เห็นนะ
บอกกระทาง
สิไปขุดจิรอให้อีกบ่
บ่จะรอจะรอเจ้า
อยากกินซะบ่
คอยบ่คิดตอนนั้น เขาบ่ได้อยากได้กิน
อยากกินบ่จิรอน่ะ
ก็บ่ได้อยากได้กิน
มันบ่มี
ว่า
อะไรข้าวบ่ได้กินกินขนมอีกว่ะ
ปลาขอก็กินเบิดแล้วบ่
กินขนม ไปคอหันตากแดดเลยมันตายหมดเลย
ตากแดด
คอยแบ่งให้แม่อนุชให้
แม่น มีหยังก็แบ่งกันกินนำ
มันเฮ็ดซอยนะ
<coughs>
มันเฮ็ดซอย
คนมันอยู่ใกล้กันพี่น้องเอ้ยอาศัยกัน
โดย
มีหยังก็แบ่งกันกิน
แม่นได้เวลาเขาเจ้าเขาเจ้าก็บ่เห็นเพื่อน
เบิ่งคือกัน
แม่นแต่ว่านางร้อยแบ่ง นางร้อยว่าว่า <coughs> เสื้อผ้าที่บ่ให้เอื้อยนะ เป็นเพราะ เมื่อก่อนนางบ่มีเสื้อผ้าใส่และ
ที่เล็กเด้
ไปเก็บเสื้อผ้าเอื้อยมาใส่เอื้อยบ่แบ่งให้ว่าซั่น เสื้อผ้าเอื้อยถิ่มแล้วไปเก็บมาใส่
เอื้อย เอื้อยคนใด
เอื้อยอยู่ใส่กับนางร้อย
อยู่วันนังเบนพุ่นเด้
อืม
เมียน้องวันหั่นอือคอย
บาดนี้ข้อยก็ข้อยมีแล้วข้อยก็เลยบ่อยากให้
คนที่เอาหน่อไม้มาให้น่ะบ่
โดย
บ่เชื่อ
เอาเขามีอะนะก็บ่ให้เขาก็ได้ จะก็ปันผู้ที่อยู่บ้านกะลางหั้นเด้ ที่เรามี
มีชาวไร่
แม่นที่เรามี ลูกหลายคนหั้นเด้
กับผู้ท้องเด้
ผู้ท้องเคยให้อยู่บ่
เพื่อนเมีย
ผู้ท้องนี่ก็บ่มี
คอยปั่นให้ชาวไร่ มัดเท่านั้น
อืม <coughs> ใช้บ่าวลาวบอกเมื่อวานนี่ว่าเอาสูทครูมาใส่ให้เบิ่งหน่อยเด้อ
ครูเขาขอบรามาแต่
คือว่าเมื่อมื้อเช้านี่คือบ่ใส่มาเลย
ก็เชื่อไว้มันงามแต่นะ
มืองานมือขึ้นเฮือน ข่อยสิใช้
ขึ้นเฮือนขึ้นเฮือนใหม่ได้ดังสิใช้
คือเฮือนใหม่จะก็ใส่สินเท่านั้นเด้พื้นสินกะสินไหมให้เด้กับเสือแบบนั้นเด้
โดย โดย
เสือไหมให้เด้ เสือไหมก็มี
นี่
เสือออกงาน มีเบิด
อืม
เอาผมปิดดังหัวเราแล้วก็เปลี่ยนดอก
อาจจะคือหัวหน้ามันสูบบ่ได้
ไปสูบเบิ่ง
อืม
<coughs> สูบเบิ่งมันบ่ขึ้นมันปล่อยปล่อย
โอ้ยบ่ได้บ่ได้ปล่อยปล่อยมันรุดแล้ว มันจะเป็นแบบนั้นแล้ว ต้องเปลี่ยน
ปล่อยหลุดก็เป็นนำคนโยกหั้นแหล้วมันจึงหลุด
อืม
คันบ่โยกบ่เฮ็ดมันสิหลุดติ บางทีเราโยก เขาใส่บ่ดีบ่แน่นบ่หรือจั่งใด มันจั่งหลุด โยกซื่อๆก็สิหลุดติหรือว่าโยกเอ็นไปเอ็นมาแล้วมันหลุดติ
โอ้กินขนมเลยโอ้
เป็นอะไร
ไม่อยากกินข้าวอีก
อืมโย่ของแม่แล้วกินอิ่มแล้วมันก็บ่ยากเลย <coughs> กินขนมอิ่มกินหลายเลยเด้อ กินหลายเลยทำให้เจ้าเจ็บท้องแบบว่ากับเจ้ากินเจ้ากินเกินเด้
โดย โดย
เอฟซีเพิ่นว่า กินเกินแล้วมันก็สิแน่นท้องสิอืดท้อง กินอิ่มแล้วยาพอดีพองาม
อีกหน่อยบ่
เดี๋ยวมาเกลือดู ออกมาที่จะบุไปแล้วเนาะ
เอาผมใส่เด้อวันละจอให้กันเหรอ
เอาอาหารมาเกลือมาจะดู
หัวหางไปลูกไป
เพลง
ไปใส่ผู้ใดลูกไป เท่าไหร่ เท่าไหร่เลย โอ้ขอยาก เอ็ดออมเอามาเอามาไว้ไว้ เอ็ดออนอะไรฮะตัวฮะ เรือห่านห่านเจ้าหูบ่ซะ
อืม
เฮ้ยเชยอยู่
อืม อืม
ที่ว่าบ่เจ้า
อืมที่ว่าเลย
มาพี่ แล้ว โซ่ยคือว่าตา
คือพี่บ้านี่บ่
คือพี่ว่า
คือบ่ได้ยินนี่บ่
บ่ได้ยินอีหยังเลยโอ้ย
เออบ่ได้ยินหยังเลย
มีเอิ้นซื่อๆว่าจ้ะ
อันนี้ม้าม้าใหญ่นุชบ่
แม่
ตัวแดงน่ะ
โด
มันอ้วนอ้วน
เพิ่งได้ต่อเจาะมัน
พี่พี่มาพี่
ผู้แล้วผู้โฮมจิกผู้ เอาเอามาเบิดแล้วขนมน่ะ
ยังนะ
นี่นี่มาสิกินเลยนี่
นี่นี่เอาสารไม่ใช่สารนะเออ
มา
โอ้ย
มา
อันมานี่ก็ดี
พี่พี่
เออ
ส่วนนะ
เกิดมาอาจารย์
เจ๊
พอ อืม
เจ๊มา
โอ้ยเอ้า มันบ่หย่ำ
แค่ มันแคบว่าต้องเอามีน้ำให้น้ำได้ กินแล้วมันสิแคบ
มันบ่หย่ำมันให้อยู่มันสวบใส่สวบใส่มันกลืนเลยผู้
ต้องรอเดี๋ยวมา
มันยาก
กิโลมาตัวนี้ มัน
ตัวใดตัวอ้วนบ่
เฮตัวอ้วนกว่านี่กิโล
หรือตัวจ่อย มันอ้วนคืออะไรนี่นะเห็นบอก
พอ พอเด้อบัดนี้
มันอ้วนแล้วพอ
ใส่ข้าวให้มันนำ
เวลาใส่ข้าวให้มัน จะใส่ข้าวแล้วว่าแต่ละมื้อ
คอย คอยใส่มือข้าวมื้อเช้านี่ บ่กินข้าว มาทาง
กินแต่หัวอาหาร
โดกินแต่หัวอาหาร
เออเขานะบ่กิน
เอาเลยเด้อไป
บ่กิน มื้อเช้านี่เลย คอยหายข้าวบ่กิน
เอาเลยเด้อ
น่ะ
มันอยากเป็นม้าไฮโซเลย
เอาเป็นหยังวะคือยังหักหมอนะ
มันอันนั้น
มันแค้น
มันแคบเดี๋ยวมันแคบมันมันกิโลแล้วมันก็มันก็
กินแต่หัวอาหารข้าวบ่กิน มาตอน
เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีว่าจังไดบาทนี่
ให้มันกินแล้วมันหยามแล้วมันเขาบ่กิน
ให้กินได้งามข้าวบ่กินนั่งไว้ไว้จะกินแต่หัวอาหาร ผสมผสมข้าวให้อยู่แต่ว่ากินแต่หัวอาหารบ่นางลอย
เฮ้ยแต่หัวอาหารโด
จะจานอยู่บ่ จานใส่กับหัวอาหารหรอวะ
แต่หัวอาหารนั่นแหละ
กินของดีเลยลืมเขาเลยโอ้ มาเลยก็ดี
เอฟ ซี แห่งเว้าแห่งบอกคักแล้วว่าให้ตักน้ำมาไว้ให้มันกินน้ำเด้อว่าซั่น
น้ำ
น้ำใส่กระโปะกระป๋อง
มันก็กินแต่มื้อเช้า
เวลาเกลือข้าวกับน้ำคือความหมายเพิ่นนี่แบบจะไว้ให้มันต่างหากโลดนะ
โด
มันบ่ได้ดอกมัน
อาศัยเป็นถ้วยเป็นหยังไว้ให้มันต่างหาก
เล่น น้ำก็ใกล้ๆบ่ยากออกมา <laughs> เป็นหนองอยู่
อืม ให้มันไปหากินอยู่น้ำไร่
จวนไปเด้อ
ให้ไปกินในหนอง
นาพู้นเนาะ พู้น้องน่ะก็มีน้องบักใหญ่หนึ่ง
มัน บุญมีจะกินข้าวบ่ได้กินแต่เช้า
ฮะ
บุญมีจะกินข้าวคือว่าพวกคอยให้มันนอนข้าว
เออบ่ทันได้ป้อนข้าวลูก
ให้มันนอนอีอีหันเลย
ลูกบ่ทันได้กินข้าว
เออ
ยังให้มันนอนโว้คือบ้า
หัวให้นอนอีอีอยู่ฉันลูกหิวเขาเจ้าคือหูลูกเจ้าหิว
เฮ้ยมันมันอยากหาย
มันฮอดเวลามันแล้วเนาะ
อยากกินข้าวเลย
หมดเวลา
มันอยากข้าวเลยโอ้ว่าเพิ่งปกติตะเลยเลยมันกอยโนยังมัน
อยากกิน
ไปบอกอาเพิ่งนะ
ว่า
โอเคพี่น้องเอ้ยบ่าวลาวสิได้จบคลิปไปส่ำนี้ก่อนอ่าสบายดีนางลอย
สบายดีบ่ล่ะ
โดยโดยขอไมค์บ่าวลาวมาบัดนี้
สบายดี เยี่ยมร้อยแม่
ตามนั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอยู่ดีมีแรงฮักแพงแบ่งปันกันพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ะสำบายดีสำบายดี